เรียนอาจารย์ที่เคารพ พวกเรากลุ่มที่ 6 จะมานำเสนอหัวข้อวิจัยที่ชื่อว่า อิทธิพลของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ความงามทางสื่อออนไลน์ Beauty Blogger ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ความงาม ในสังคมไทยปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ยุคสารสนเทศอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้เข้ามามีบทบาทต่อประชาชน และสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงข้อมูลติดต่อสื่อสารได้อย่างทั่วถึง สะดวกและรวดเร็ว จากข้อมูลสำนักงานสถิติที่พิจารณาการใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตในปี 2561 พบว่าผู้มีการศึกษาที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาเป็นกลุ่มที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดร้อยละ 95.7 รองลงมาระดับอนุปริญญาร้อยละ 90.8 มัธยมศึกษาตอนปลายร้อยละ 85.2 ส่วนกิจกรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตพบว่าส่วนใหญ่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Facebook Twitter Line ร้อยละ 95.1 ใช้ดาวน์โหลดข้อมูลร้อยละ 85.9 และใช้อัปโหลดรูปภาพ รูปถ่าย วิดีโอ ร้อยละ 57.0 เมื่อพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เกิดการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย ผู้ประกอบการจะต้องดึงศักยภาพจากการขายหน้าร้านแบบดั้งเดิม แล้วเสริมให้ทันกับโลกปัจจุบัน ผู้ซื้อปัจจุบันจะหาข้อมูลอย่างดีเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป และเพื่อให้รู้สึกมั่นใจต่อการตัดสินใจซื้อในแต่ละครั้ง สำหรับตลาดความงามของไทยมีการเติบโตและขยายตัวต่อเนื่อง จากกราฟจะเห็นได้ว่าตลาดความงามในปี 2561 ตลาดในประเทศไทยมีมูลค่า 1.7 แสนล้านบาท ตลาดส่งออกมีมูลค่า 80,000 ล้านบาท ในขณะเดียวกัน ปีพ.ศ. 2562 มูลค่าตลาดรวมเพิ่มขึ้นประมาณ 3 แสนล้านบาท แบ่งออกเป็นตลาดในประเทศไทย 1.8 แสนล้านบาท และตลาดส่งออก 1.2 แสนล้านบาท แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดแม้ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ตลาดความงามยังมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากคนไทยยุคใหม่ที่หันมาเสริมและสนใจความงาม รวมถึงเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพให้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน Beauty Blogger เป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้บริโภค จากที่ในอดีตการเลือกผลิตภัณฑ์ความงามจะสอบถามจากผู้แนะนำตามเคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับสินค้ามาอีกต่อหนึ่ง แต่อาจไม่ได้ทดลองใช้จริง ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันสนใจที่จะหาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเอง ก่อนการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ความงาม และ Beauty Blogger จึงเป็นแหล่งที่ผู้บริโภคจะศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ตนสนใจ โดย Beauty Blogger นั้นเป็นที่ทราบว่าจะต้องมีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จริง และนำเสนอผลตามความเป็นจริง และทำให้ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวผู้นำเสนอหรือ Beauty Blogger นั่นเอง และส่วนใหญ่ผู้บริโภคจะทำการศึกษาข้อมูล ผลิตภัณฑ์ความงามก่อนการตัดสินใจซื้อผ่านช่องทาง YouTube มากที่สุด จากตารางแสดงรายชื่อผู้ที่มีความรู้ด้านความงามอันดับที่ 1-5 ที่มีจำนวนผู้ติดตามทาง YouTube มากที่สุด ได้แก่ เมอา นัตตี้ อาชิตา แอมมี่ และมินชี่ ตามลำดับ เมื่อพิจารณาความเป็นมาจะพบว่ารูปแบบการแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และการสาธิตการแต่งหน้าของผู้มีความรู้ทางด้านความงามทั้ง 5 คนนี้ มีความโดดเด่นและแตกต่างกันออกไป วัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1. เพื่อศึกษาอิทธิพลของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าด้านความงามของผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่ 2. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของการเปิดรับข้อมูลผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ความงามทางสื่อออนไลน์ ของผู้บริโภคและทัศนคติของผู้บริโภคที่มีต่อผู้นำเสนอสินค้าด้านความงามทางสื่อออนไลน์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในทัศนคติ การเปิดรับและพฤติกรรมการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ด้านความงามของผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่ 2. เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจนำไปปรับใช้ในธุรกิจเพื่อเพิ่มยอดขายและตอบสนองความต้องการ และ 3. เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงาม และการเลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการทำการสื่อสารเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ขอบเขตการศึกษา คือกลุ่มประชากรผู้มีกำลังซื้อที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มอายุ 18-39 ปี ทั้งเพศชายและเพศหญิง เนื่องจากประชากรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของผลิตภัณฑ์ความงามในประเทศไทย และยังเป็นกลุ่มที่รับรู้เกี่ยวกับสื่อออนไลน์มากที่สุด นิยามศัพท์เฉพาะ 1. สื่อสังคมออนไลน์ คือสื่อหรือช่องทางของการสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ทันที ผ่านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ 2. ผลิตภัณฑ์ด้านความงาม คือผลิตภัณฑ์สิ่งปรุงเพื่อใช้บนผิวหน้าหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย โดยใช้ถูนวดพ่นหรือโรย 3. บล็อกเกอร์ด้านความงาม คือ ผู้เขียนบล็อกที่มีผู้ติดตามและให้การยอมรับว่ามีอิทธิพลทางความคิดในเรื่องของความงาม และ 4. การตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ด้านความงาม คือ ความตั้งใจของผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ด้านความงามที่ปรากฏในบล็อกความงาม
บทที่ 2 ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2.1 แนวคิดและทฤษฎีแบ่งออกเป็น 2 ทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภคและการตัดสินใจ แนวคิดการเป็นผู้นำทางความคิด โดยจะเริ่มจากทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภคและการตัดสินใจนะคะ กระบวนการตัดสินใจซื้อเป็นขั้นตอนในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จาก 2 ทางเลือกขึ้นไป โดยการซื้อจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านกายภาพและด้านจิตใจค่ะ โดยทางร่างกายและสมองจะเป็นตัวกำหนดที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการซื้อ โดยกระบวนการตัดสินใจซื้อประกอบด้วย 5 ขั้นตอนค่ะ คือ 1. การรับรู้ถึงความจำเป็นในการซื้อ ผู้บริโภครู้สึกต้องการในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจะส่งผลให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการ และรู้สึกว่ามีความจำเป็นที่ต้องซื้อมาค่ะ 2. การค้นหาข้อมูล ผู้บริโภครับรู้ถึงปัญหา หรือมีความต้องการซื้อสินค้า ผู้บริโภคจะเริ่มค้นหาข้อมูลที่จำเป็นเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นค่ะ 3. การประเมินผลทางเลือก ผู้บริโภคจะพิจารณาถึงคุณสมบัติของสินค้า ซึ่งก็จะมีการกำหนดเกณฑ์เอาไว้ก่อนแล้วค่ะ 4. การตัดสินใจซื้อ ผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อถือว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น พิจารณาจากสถานที่ซื้อ เงื่อนไขในการซื้อ และความพร้อมที่จะจำหน่ายค่ะ และสุดท้ายนะคะ 5. การประเมินผลภายหลังการซื้อ ผู้บริโภคจะมีการประเมินผลหลังการซื้อด้วยว่า เป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ ทำให้ได้รับความพึงพอใจหรือไม่ และนำไปเก็บไว้ในความทรงจำ ช่วยในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการในครั้งถัดไปค่ะ แนวคิดเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค 1. ผู้บริโภคเป็นบุคคลที่มีความต้องการซื้อ ผู้ที่มีความต้องการในการซื้อผลิตภัณฑ์เท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นผู้บริโภค หากบุคคลนั้นๆไม่มีความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ก็จะถือว่าไม่ใช่ผู้บริโภคค่ะ 2. ผู้บริโภคเป็นบุคคลที่มีอำนาจในการซื้อ นอกจากจะมีความต้องการในการซื้อแล้ว ผู้บริโภคยังต้องมีอำนาจในการซื้ออีกด้วย ดังนั้นในการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค จึงจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ที่ตัวเงินของผู้บริโภคด้วยค่ะ 3. ผู้บริโภคเป็นบุคคลที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการซื้อ เมื่อมีความต้องการซื้อ อำนาจในการซื้อ จึงจะทำให้เกิดพฤติกรรมการซื้อ โดยในการซื้อผลิตภัณฑ์จะมีคำถามที่ว่า ผู้บริโภคจะซื้อสินค้าที่ใดและซื้อเมื่อใด และในการซื้อแต่ละครั้งจะซื้อมากน้อยเพียงใด 4. ผู้บริโภคเป็นบุคคลที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการใช้ การดูว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมการใช้สินค้าอย่างไร พฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ ทฤษฎีที่2นะคะ แนวคิดการเป็นผู้นำทางความคิด ผู้นำทางความคิดคือ บุคคลผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนหรือเป็นคนกลางทางข้อมูล หรือที่เรียกกันว่าผู้มีอิทธิพลทางความคิด เนื่องจากผู้นำทางความคิดจะเป็นบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งสามารถให้ความรู้ ความคิดเห็น และข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ลักษณะผู้มีอิทธิพลทางความคิด 1. เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ โดยบุคคลนั้นๆจะต้องมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตนนำเสนอออกมาค่ะ 2. เป็นผู้ที่มีข้อมูลมาก ไม่ใช่แค่ว่าได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่บุคคลนั้นๆต้องมีรายละเอียดข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และแจ้งให้บุคคลอื่นได้รับทราบข้อมูลนั้นด้วยค่ะ 3. เป็นผู้ที่เปิดโอกาส ต้องเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้คิดเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียเองด้วย ไม่ควรที่จะปิดกั้นหรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนอื่นด้วยความคิดเห็นของตนเองค่ะ 4. เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ ต้องสามารถ จูงใจให้ผู้อื่นคล้อยตามได้แต่จะต้องอยู่บนบรรทัดฐานที่มีความซื่อตรงค่ะ 2.2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง จากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่ได้กล่าวมานั้น ผู้วิจัยได้ทำการเลือกหัวข้อวิจัยที่มีลักษณะเกี่ยวข้อง หรือเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในวิจัยครั้งนี้ ซึ่งทุกหัวข้อเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ทางความงาม ผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางความงาม โดยการใช้สื่อออนไลน์ ยกตัวอย่างนะคะ YouTube และการใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อออนไลน์ มาช่วยในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ทางความงาม ซึ่งสามารถสร้างแรงจูงใจต่อผู้บริโภค ในการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางความงามค่ะ
บทที่ 3 ระเบียบวิจัย บทนี้จะกล่าวถึงการวิเคราะห์อิทธิพลของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ความงาม โดยมีกลุ่มตัวอย่างคือ ประชากรที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีอายุตั้งแต่ 18-39 ปี ทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยเก็บข้อมูลจากการสำรวจ โดยใช้แบบสอบถามออนไลน์ เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล จากนั้นนำผลที่ได้มาวิเคราะห์แล้วนำมาสรุปผลการศึกษา 3.1 กรอบแนวคิด มีดังนี้ 1. ข้อมูลทั่วไป ได้แก่ เพศ อายุ สถานภาพ อาชีพ รายได้ 2. ปัจจัยจากผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ความน่าเชื่อถือ ความชื่นชอบ การยอมรับ ความพึงพอใจ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ได้แก่ ความถี่ ค่าใช้จ่าย บุคคลที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ รวมถึงพฤติกรรมการเปิดรับข้อมูล เช่น ช่องทางการเปิดรับข้อมูล ความถี่ ช่วงเวลา ระยะเวลาในการเปิดรับข้อมูลต่อครั้ง 3.2 ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง การวิจัยครั้งนี้มีประชากรที่ใช้ในการศึกษาคือกลุ่มประชากรผู้มีกำลังซื้อที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงอายุ 18-39 ปี ทั้งเพศชายและเพศหญิง เนื่องจากประชากรช่วงอายุนี้เป็นกลุ่มคนที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของผลิตภัณฑ์ความงามในประเทศไทย และยังเป็นกลุ่มคนที่รับรู้เกี่ยวกับสื่อออนไลน์มากที่สุด โดยการกำหนดกลุ่มตัวอย่างคำนวณจากวิธีของทาโร่ ยามาเนะ จากประชากรในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งเพศชายและเพศหญิงจำนวน 1,779,254 คน เป็นประชากรที่มีอายุระหว่าง 18-39 ปีจำนวน 56,810 คน โดยใช้สูตรการคำนวณดังนี้ เมื่อกำหนดค่าความเชื่อมั่น 90% และความคลาดเคลื่อน 10% จะได้กลุ่มตัวอย่าง 99.980 คน เพื่อลดความคลาดเคลื่อนที่อาจจะเกิดขึ้น จึงกำหนดกลุ่มตัวอย่างเป็นจำนวน 100 คน โดยการใช้วิธีการเลือกตัวอย่างแบบสุ่มโดยบังเอิญ 3.3 เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล คือ แบบสอบถามออนไลน์จำนวน 1 ชุด เก็บข้อมูลจำนวน 100 คน โดยกลุ่มตัวอย่างจะเป็นผู้ตอบแบบสอบถามด้วยตัวเอง ก่อนทำแบบสอบถามจะคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างในการตอบแบบสอบถามก่อน เพื่อใช้ในการคัดกรองผู้ตอบแบบสอบถาม ตามคุณสมบัติที่ต้องการ โดยผู้ตอบแบบสอบถามจะต้องรู้จักผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ 5 คน ได้แก่ เมอา นัตตี้ อาชิตา แอมมี่ และมินชี่ โดยแบบสอบถามจะเป็นคำถามปลายปิด มี 4 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูล ลักษณะประชากรกลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้เฉลี่ยต่อเดือน ส่วนที่ 2 ข้อมูล พฤติกรรมการเปิดรับข้อมูล ของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ ได้แก่สังคมออนไลน์ที่ใช้ ความถี่ในการเปิดรับ ช่วงเวลาในการเปิดรับ และระยะเวลาในการเปิดรับข้อมูลในแต่ละครั้ง ส่วนที่ 3 ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามต่อการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ได้แก่ ความน่าเชื่อถือ ความชื่นชอบ การยอมรับ และความพึงพอใจต่อผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงาม ส่วนที่ 4 ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ความถี่ในการเลือกซื้อ ค่าใช้จ่ายในการซื้อต่อครั้ง และบุคคลที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ 3.4 ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา 1. ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลที่ได้จากการตอบแบบสอบถาม และกลุ่มสำรวจ เป็นประชากรผู้มีกำลังซื้อที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างประชากรเพศชายและเพศหญิงทั้งหมด 100 คน 2. ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้าเพิ่มเติม จากเอกสารและบทความที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาเป็นพื้นฐานการศึกษา และเป็นแนวทางในการศึกษา เพื่อช่วยในการทำการศึกษา มีข้อมูลที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น 3.5 วิธีวิเคราะห์ข้อมูล การศึกษาครั้งนี้ใช้วิธีวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถามออนไลน์ โดยจะมีตัวเลือกให้ตอบโดยแบ่งตามวัตถุประสงค์ดังนี้ วัตถุประสงค์ที่ 1 เพื่อศึกษาปัจจัยจากผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าความงามของผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะใช้ข้อมูลในส่วนที่ 3 โดยใช้มาตรวัดของ Likert Rating Scale ดังนี้ เมื่อแบ่งระดับความสำคัญ จึงนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ หาค่าเฉลี่ยของความสำคัญดังกล่าว ดังตารางที่ 3.2 การวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนที่ 1 และส่วนที่ 4 จะนำข้อมูลจากการเก็บแบบสอบถามที่ได้รับคืน และทำการคัดเลือก ฉบับที่กรอกข้อมูลครบถ้วน นำมาทำการวิเคราะห์เพื่อคำนวณหาค่าสถิติ คือ ความถี่ และร้อยละ วัตถุประสงค์ที่ 2 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของการเปิดรับข้อมูล จากผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางสื่อออนไลน์ของผู้บริโภค และปัจจัยจากผู้นำเสนอสินค้าด้านความงาม ทางสื่อออนไลน์ ในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ความงาม โดยใช้ข้อมูลในส่วนที่ 2 ทำการวิเคราะห์ ด้วยการหาความถี่ ร้อยละ และค่าเฉลี่ย และทำการหาความสัมพันธ์ด้วยสถิติ F-test กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอวิจัยที่ต้องการศึกษาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ